เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ร่วมกับ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริษัท Zense Entertainment เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน อาเซียน Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน
อาเซียน Together
กับความสนุกของเรา
ถูกต้องครับเช่นเคยครับหลังการ์ตูนครับทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ครับเจอกับพวกเราตลอดมาพร้อมความสุขและความสนุกสนานและความรู้ครับ
มีสาระความรู้ความบันเทิงแล้วก็สิ่งที่เราคาดไม่ถึง
ใช่ครับ
มาให้ลองคิดลองทายด้วยกันนะครับ
เอาเอาไปได้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับพี่เริ่มรายการเองครับจะไม่หาวแล้วครับ อันนี้เป็นอะไร
โอ้โห
นี่คือจามเยอะมาก
อะไรพี่
ต้องกินยาแก้แพ้แล้ว
คัดไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมห้องส่งเราถึงได้แบบสกปรกเหลือเกินเนี่ยฮะ
เอาเหรอครับ
ดูดิฝุ่นเต็มเลยเนี่ยเขอะขะด้าดูดูดิฮะดูพื้นดิไม่สะอาดเลย
ฝุ่นเยอะเหรอ
ถ้าเกิดบอกแม่รู้นี่จริง ๆ นะ
ทำไม
ให้ชายเนี่ยออกเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ให้ทำต่อเหรอพี่
ไม่ทำต่อเลย
ถ้ารู้ว่ามีฝุ่นตีดเดี๋ยวนี้ไม่ให้ทำต่อ
ให้ออกทันทีเลย
เดี๋ยวนะฝุ่นอยู่ไหนไปไปเพิ่มมา
ไม่ไม่ไม่เป็นไร เอางี้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีวิธีมีวิธีไหมที่จะทำให้ห้องส่งเรามันสะอาดขึ้น
วันนี้
แก้ยังไง
พี่พานางสนมมาเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยหน่อยละกัน
อะไรสกปรก
อ่ะอย่ารอช้าครับผมขอเรียนเชิญเลยนะครับผมคุณหนูเล็กและคุณหนูหินครับ
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เก็บกวาดเลย
สวัสดีครับ
ตรงไหนตรงไหนไม่สะอาดเหรอคะ
อ๋อทุกที่เลยครับสกปรกหมดเลยครับ ได้เลยครับ ใช่ครับผม
นี่
ทำไม
ไปทำตรงนู้นไปทำตรงนู้น
ความสะอาดตรงนั้น
ปัดเลยค่ะปัดเลย
เออจะบ้าเลยไงคือให้มาเก็บกวาดพื้นในห้องส่งมันไม่สะอาด
ก็เขาบอกว่าเอาอะไรที่สกปรกออกพี่สกปรกที่สุดแล้ว
นี่เราก็ทำตามที่เขาบอก
เขาก็พูดความจริง
พี่ไม่ใช่สารเคมีจะบ้าอะไรยังไงพี่เป็นบุรุษพี่เป็นเทวดา
เป็นเทวดาเลยครับ
อ้าวต้อนรับนะครับหนูหินและก็พี่หนูเล็กครับ
สวัสดีครับผม
สองคนนี้เป็นยังไงมายังไงเคยเดินทางมาไหนมาบ้าง ในอาเซียน
ถ้าอาเซียนนะคะก็ไปลาว
ไปลาว
เราไปสิตัวเองอยู่ลาวอ่ะ
โอ้ยอีสานก็พอไหม
อ๋อเราเป็นคนอีสาน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
กัมพูชา
กัมพูชา
พม่า
เวียดนาม
โอ้นี่ไปเยอะเหมือนกัน
ไปเยอะคนนี้
รู้ไปเยอะไปเยอะ คือเมื่อกี้สังเกตว่า
อีสานพูดเก่งจัง
ประเทศที่อยู่ใกล้กับบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมา
ค่ะ
เราก็ข้ามมาง่ายๆ
ใช่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีความรู้มาฝากน้องๆกันด้วย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ครับเราเชิญทั้งสามเข้าประจำที่ครับ นอกจากนะฮะแจ๋วของเรากันแล้ว
ครับ
ทีมไหน
ค่ะ
จากโรงเรียนไหนกันบ้าง
งั้นเรามาเจอกันเลยดีกว่านะคะโรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยา
วันนี้ครับทีมสีแดงของผมนะครับ น้องๆมาจากโรงเรียนท่าม่วงราษฎร์บำรุงครับ
และเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียน เฉพาะทางทีเดียวครับ ที่จะคอยมาตอบคำถามพร้อมกับไขข้อข้องใจกันเพิ่มเติมกันด้วยครับต้อนรับนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับดรปิติศรีแสงนามครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ไอน์สไตน์ไม่รอช้าครับพาไปที่ราชอาณาจักรกัมพูชา
ถ้าหากพูดถึงงานศิลปะของกัมพูชาที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงที่สุด ก็คงหนีไม่พ้น งานแกะสลักหินไม่ว่าจะเป็นรูปสลักต่างๆ ตามปราสาทหินโบราณ นับเป็นงานศิลปกรรมที่กลายเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก
มีญาติอยู่ที่เชียงใหม่
เออ
เคยไปเห็นเขาแปลงอันนี้นะ
เขาเป็นญาติกับตัวเองหรือเปล่าเขารู้ตัวไหม
เอ อเอาตอบเองเลยตอบเองเลย